อย่างที่คุณชนะบอกเลยถ้าพูดถึงข้าวพันผักหลายคนนึกถึงอุตรดิตถ์
ครับ
ถ้าไปอุตรดิตถ์แล้วก็มีร้านข้าวพันผักชื่อดังอยู่ร้านหนึ่งที่มีเมนูแปลกอร่อยแล้วก็เป็นสูตรดั้งเดิมการันตีด้วยปริมาณลูกค้าที่เข้าร้านแน่นตลอดทั้งวันทุกวันร้านนี้ชื่อว่าร้านข้าวพันผัก
อืม
indy นะคะเดี๋ยวเราบอกพิกัดทีหลังนะแต่ให้คุณผู้ชมไปดูก่อนเจ้าของร้านเนี่ยนะคะก็คือคุณสูตรคุณอภิวัฒน์อินทมินบอกว่าเปิดร้านนี้มา15
อืม
ปีแล้วเป็นสูตรที่สืบทอดมาจากคุณทวด ซึ่งข้าวพันผักเนี่ยถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวลับแลโบราณวัตถุดิบสำคัญก็คือแป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำตามสัดส่วนแล้วก็นำมาละเลงบนผ้าขึงปากหม้อดินใช้ไอน้ำทำให้สุก
นี่ ครับ เออ
นะคะแล้วก็ใส่ผักใส่วุ้นเส้นถั่วงอกปรุงรสโรยกระเทียมเจียวหอมๆเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด
จ้ะ
แล้วที่ร้านก็มีเมนูแนะนำด้วยนะถ้าไปเนี่ยต้องสั่งข้าวพันผักห่อไข่
อา
ไข่ม้วนวุ้นเส้น
เฮ้ย
มีพัน
นี่
ข้าวพันผักเย็นตาโฟไข่ม้วนเย็นตาโฟก็มี
เฮ้ยไอ้ที่ม้วนๆนี่ก็อร่อยนะ
แน่นอน
นี่อย่างงี้
มีมากมายหลายเมนูคุณผู้ชมแล้วที่พลาดไม่ได้จริงๆคือ
ครับ อืม
เมนูข้าวพันผักรวมโฟ
ฮะ
ก็คือนำซอสเย็นตาโฟมาเทลงในจานข้าวพันผัก
รวมโฟ อ๋อเลยใช้คำว่ารวมโฟ
แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปเย็นตาโฟสูตรของทางร้าน
เออนี่เหรออย่างนี้เหรออ๋อนี่ไงเครื่องเย็นตาโ
เอออันนี้ไม่เคยกิน เอ
นี่แหละ
ฟ
อ
จัดมาเป็นจานใหญ่ๆอย่างนี้เลย
อ๋อเปลี่ยนจากเส้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นข้าวพันผักแทน
ถูกต้อง
เฮ้ยดีอะ
อ่ะ
แล้วก็เสิร์ฟมาในรูปแบบของจานแล้วก็ราดน้ำตามไป
โอเก๋มาก
ครับ
โอ้โหได้เครื่องแน่นขนาดนี้รสชาติอร่อยแบบ
เนาะ
อุ้ยนี่ไง
นี้
โอ้โฮ
ลูกค้าติดอกติดใจเลยค่ะนี่คือเมนูไฮไลท์ที่อยากจะแนะนำให้สั่งนะคะ
อา
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวข้าวพันผักอีกเป็น20กว่าเมนูค่ะ
โอ้โฮตายแล้ว
เยอะจริงๆ
เออ
ส่วนราคาก็เริ่มต้นแค่25 บาทเท่านั้น
25 บาท
ราคาย่อมเยาวใครผ่านไปหรือตั้งใจไปอุตรดิตถ์ก็ลองแวะหน่อยไหม
ค่ะ อุ้ยน่ากินจัง
ดี
ไปกินข้าวพันผักแบบ original สูตรที่สืบทอดมา15
จ้ะ
ปี
ครับ
ร้านนี้เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น
ค่ะ
หยุดวันพุธสักวันหนึ่งนะ
เออ
เอาเบอร์โทรไปก็แล้วกันค่ะ 0804470345 พิกัดร้านอยู่ที่ถนนของทอดตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
เออ คน